วันนี้นะครับเรามาดูโกดังให้เช่าขนาดเล็กกันบ้างนะครับ เอช อาร์ ศูนย์ เจ็ด ไอ นะครับขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ อยู่ที่แพรกษาคลองขุดสมุทรปราการ ริมถนนบางพลีตำลุนะครับ ใกล้เทพารักษ์ใกล้นิคมบางปู เก้า กิโล ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ สิบเจ็ด กิโลนะครับ ออกเส้นบางนาตราดก็ได้นะครับ หลังไอนี่นะครับก็อยู่หลังมุมเลยนะครับ ส่วนตัวมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในหลังไอกันนะครับ หน้ากว้างนะครับ สิบ เมตร ลึก สิบห้า เมตร สูง หก เมตร ประตูทางเข้าเป็นประตูรางเลื่อนเหล็กขนาด สี่คูณสี่ เมตรนะครับ ภายในก็มีห้องน้ำให้หนึ่งห้องนะครับ ระบบไฟ สาม เฟสนะครับ ตัวพื้นนะครับ เคลือบอีพ็อกซี่สีฟ้าไว้ให้นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ค่าเช่าอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ใครสนใจจะมาดูนะครับ มาดูได้เลยนะครับ ผมมีรหัสกุญแจให้นะครับ นอกจากหลังนี้นะครับ ก็ยังมีขนาด สามร้อย ตารางเมตรนะครับ ว่างอีก ห้า หลังเลยนะครับ ที่นี่นะครับ อันนี้เรามาถ่ายกลางวันนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับ เพราะว่าหลังคาเรามีแผ่นโปร่งแสงนะครับ ช่วยเพิ่มแสงสว่างนะครับ มาดูบรรยากาศภายนอกกันนะครับ หลังไอนะครับ รถใหญ่รถหกล้อนะครับ สามารถถอยมาส่งของเทียบหน้าโกดังได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูถนนเส้นเมนกันนะครับ นะครับ ถนนเส้นเมนของเรานะครับ รถใหญ่ผ่านได้นะครับ หลังไอ ก็จะอยู่